โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมจะมาสอนวิธีการทำ puzzle ในพื้นที่พิเศษเวอร์ชัน สองจุดแปด ตรงบริเวณเกาะของ Fischl ที่จะเป็น puzzle ของเรเวนหรืออีกา ที่จะให้ตัวของเรานั้นตามหาคนร้าย หรือตัวที่คนถามนั้นต้องการ ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็จะมาบอกตำแหน่งและวิธีการ เงื่อนไขในการรับกล่อง รวมไปถึงตำแหน่งของหุ่นอีกานี่อีกด้วย โดยในคลิปนี้นั้นผมจะเป็นการเฉลยเลย จะไม่ได้อ่าน dialogue เนื้อเรื่อง แต่ถ้าใครอยากเป็นยอดนักสืบตัวเล็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็บอกเลยว่า quest นี้นั้นสนุกมาก แต่ก็ขอวงเล็บไว้ว่าถ้าเราตอบถูกในครั้งแรกอะนะ ซึ่งตำแหน่งของ puzzle แต่ละอันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณไหน ก็สามารถมารับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลย โดยในตำแหน่งแรกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณใกล้กับทาง warp เข้า dungeon ของ Fischl ซึ่งเมื่อตัวของเรา warp มาถึงแล้วนั้นให้เราวิ่งขึ้นบันไดมา ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับหุ่นอีกาเหล่านั้นเลย ซึ่งอีกาในส่วนนี้นั้นมันจะถามเราว่าใครในพื้นที่นี้นั้นถูกหักหลัง ซึ่งตัวของเรานั้นจะต้องกดค้นหาความลับ ซึ่งใครไม่อยากดูเฉลยนั้นก็สามารถข้ามไปได้เลย
で心を変えるが。
ซึ่งในส่วนเฉลยของรูปปั้นตรงบริเวณนี้นั้น ก็คือตัวรูปปั้นผ้าพันคอแดงตัวนี้ ก็สามารถเลือกตามผมได้เลย ซึ่งเสร็จแล้วตัวของเรานั้นก็รับกล่องแล้วไปยังที่ต่อไปกัน โดยตำแหน่งต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณเกาะใหญ่ทางด้านล่างขวา ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นมาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะมีค่าย พร้อมกับรูปปั้นอีกา ซึ่งในส่วนนี้นะมันจะถามว่ารูปปั้นอีกาตนไหนนั้นมีหน้าที่ในการรับผิดชอบเฝ้ายาม ซึ่งก็เหมือนเดิมใครอยากคิดเองก็ข้ามไปได้เลย ส่วนเฉลยก็รอต่อจากนี้นะ ซึ่งในส่วนของเฉลยนั้นก็คือรูปปั้นตัวนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็รับกล่องแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย
偶然の出会いに。
โดยในตำแหน่งต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณเกาะทางด้านบนขวา ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณติดๆกับชายหาดด้านบนหน่อย ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็จะเจอกับรูปปั้นอีกาเช่นเดิม ในส่วนนี้รูปปั้นจะถามเราว่าใครคือผู้เกียจคร้าน ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องสืบอีกเช่นเดิม แต่ถ้าใครอยากดูเฉลยแล้วเราก็ก็สามารถเลือกรูปปั้นตามผมได้เลย โดยรูปปั้นที่เป็นคำตอบที่แท้จริงก็คือรูปปั้นตัวนี้ ซึ่งเมื่อตอบเสร็จแล้วเราก็รับกล่องเราไปยังที่ต่อไปกัน โดยในที่ต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณด้านบนปราสาทของเกาะ Fischl ทางด้านล่าง ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถขึ้นลิฟต์จากใต้เกาะนี้ขึ้นมาได้ ซึ่งเมื่อตัวของเราขึ้นลิฟต์มาถึงเรียบร้อยแล้วให้เราวิ่งเข้าปราสาทไป โดยเมื่อตัวของเรามาถึงตรงบริเวณนี้นั้น ตำแหน่งของ puzzle จะอยู่ทางด้านขวา ซึ่งในส่วนนี้นั้นมันจะถามเราว่าใครกันแน่ที่เป็นคนได้สมบัติไป ในส่วนนี้มันจะสนุกหน่อย เพราะมันจะมีทั้งเรื่องของปลอม ของจริงและของจริงบวกปลอม ซึ่งก็ลองเล่นกันดู แต่ถ้าใครอยากดูเฉลยแล้วเราก็สามารถดูต่อได้เลย โดยสุดท้ายแล้วรูปปั้นนกที่เราจะต้องตอบก็คือนกตัวนี้ ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วนั้นเราก็รับกล่องสมบัติแล้วไปยังที่ต่อไปกัน
偶然の出会いには。
โดยในตำแหน่งต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณชายหาดทางบนซ้ายของเกาะ Fischl โดยเมื่อมาถึงในส่วนนี้นั้นคำถามก็คือ ใครในที่นี้นั้นกินเค้กของเจ้าหญิงไป ซึ่งคำตอบนั้นตัวของเรานั้นก็ต้องตามสืบต่อ ซึ่งใครอยากรู้เลยก็ดูคลิปต่อไปได้เลย ซึ่งคำตอบของ puzzle ตรงบริเวณนี้นั้นก็คือนกตัวนี้ ตัวของเรานั้นก็รับกล่องสมบัติแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยตรงบริเวณที่ถัดไปนั่นก็คือตรงบริเวณเกาะ Fischl ขนาดใหญ่ทางด้านซ้ายล่าง โดยในส่วนนี้นั้นมันจะถามเราว่าใครคือผู้เขียนบทของบทละครนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ไปหาคำตอบกันเลย
時に
ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็คือนกตัวนี้ ตัวของเรานั้นก็ตอบแล้วก็รับกล่องสมบัติ ซึ่งก็เป็นการเสร็จสิ้นในการสืบสวนและสำรวจ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการตามหาตำแหน่งของเหล่ารูปปั้นนกที่จะทายปัญหาเรา ซึ่งผมนั้นก็บอกได้เลยว่ามันก็สนุกนะ แต่ก็ถ้าเราตอบได้ครั้งแรกเลยนะ เพราะว่าถ้าเราตอบผิดนั้น มันก็จะเริ่ม dialogue ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งก็นั่นแหละที่มันจะทำให้เสียเวลา ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ puzzle นี้ก็ลองบอกกันมาได้ โดยสุดท้ายนี้ผมนั้นก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับกล่องไปอย่างครบถ้วน แล้วก็ถ้าหากผมมีอธิบายผิดพลาดตรงไหนนั้นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป เป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า